การนำเสนอความก้าวหน้า การดำเนินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านบงตัน อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 ตั้งอยู่เลขที่ 169 หมู่ 5 ตำบลบงตัน อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การบริหารงานโดย นายบรรจงคำล่า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบงตัน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน ปัจจุบันในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 231 คน โรงเรียนบ้านบงตัน ได้ดำเนินกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เข้าสู่ชั้นเรียนระดับประถมศึกษา โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 17 คน โดยมีครูขวัญพัฒน์ชัยวงศ์ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นครูผู้รับผิดชอบโครงการ เข้ารับการอบรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รวมถึงมีการวิเคราะห์หลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เป็นกิจกรรมการสืบเสาะสำหรับเด็ก เรื่อง น้ำในธรรมชาติและเทคโนโลยี เป็นการกระตุ้นให้เด็กๆ ในช่วงวัยเรียนได้ค้นพบแนวคิดต่างๆ เกี่ยวกับความสำคัญ การใช้ประโยชน์จากน้ำในชีวิตประจำวัน และการใช้ประโยชน์ของน้ำทางเทคโนโลยีนำไปสู่การออกแบบแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 6 ขั้นตอน ได้แก่ 1. การตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติตามความสนใจของนักเรียน 2. รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐานจากคำถามนั้น 3. ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะหาคำตอบ 4. สังเกตและบรรยายจากกระบวนการสืบเสาะ 5. บันทึกข้อมูล 6. อภิปรายผล และนำไปสู่การปฏิบัติกิจกรรมจำนวน 8 กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การสร้างเรือมีจุดประสงค์คือ 1. เพื่ออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างรูปร่างของเรือ 2. เพื่อสร้างเรือที่สามารถบรรทุกสิ่งของได้มากที่สุด ในกิจกรรมนี้นักเรียนได้วางแผนการสร้างเรือจากแผ่นกระดาษ และทดสอบว่าเรือสามารถบรรทุกได้มากแค่ไหน สร้างเรือให้มีหลายรูปทรง และค้นหาว่าเรือรูปทรงใดที่สามารถบรรทุกสิ่งของได้มากที่สุด กิจกรรมที่ 2 ทุ่น มีจุดประสงค์คือ เพื่ออธิบายความสัมพันธ์ ระหว่างเสถียรภาพของวัตถุกับศูนย์ถ่วงของวัตถุที่ส่งผลต่อทุ่นลอยน้ำ ในกิจกรรมนี้นักเรียนได้วางแผนและออกแบบทุ่นให้สามารถลอยน้ำได้ จากการสร้างทุ่นลอยน้ำจากวัสดุอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้ นักเรียนได้ทดสอบทุ่นลอยน้ำที่สร้างขึ้นว่าสามารถลอยน้ำได้โดยลอยลงในอ่างน้ำ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนคือ นักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างเสถียรภาพของวัตถุกับศูนย์ถ่วงของวัตถุที่ส่งผลต่อทุ่นลอยน้ำได้ กิจกรรมที่ 3 การฉีดน้ำ มีจุดประสงค์คือ เพื่ออธิบายโครงสร้างและการทำงานของเครื่องฉีดน้ำ ในกิจกรรมนี้นักเรียนได้วางแผนและออกแบบกระบอกฉีดน้ำให้สามารถฉีดน้ำได้ไกลที่สุด ตรงที่สุด และดับไฟได้เร็วที่สุด โดยการสร้างกระบอกฉีดน้ำจากวัสดุอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้ โดยทดสอบฉีดน้ำได้ตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ และทดสอบการดับไฟ โดยการฉีดน้ำดับเทียน ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนคือ นักเรียนสามารถอธิบายโครงสร้างและการทำงานของเครื่องฉีดน้ำได้ กิจกรรมที่ 4 ท่อส่งน้ำ มีจุดประสงค์คือ 1. เพื่อสร้างท่อส่งน้ำไหลทางจากหลอดดูดพลาสติก 2. เลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมทำให้รอยต่อท่อน้ำไม่รั่วซึม ในกิจกรรมนี้นักเรียนได้วางแผนและออกแบบท่อส่งน้ำให้รั่วซึมน้อยที่สุด โดยการสร้างท่อส่งน้ำจากวัสดุอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้ นักเรียนทดสอบท่อส่งน้ำที่สร้างขึ้น โดยการส่งน้ำไปยังที่ที่กำหนด และวัดปริมาณน้ำที่เหลือ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน คือ นักเรียนสามารถสร้างท่อส่งน้ำไหลทางจากหลอดดูดพลาสติกได้ และสามารถเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมที่ทำให้รอยต่อท่อน้ำไม่รั่วซึมได้ กิจกรรมที่ 5 ทะเลในกล่อง มีจุดประสงค์คือ 1. เพื่อสร้างแบบจำลองทะเลในกล่อง 2. สังเกตและอธิบายการเปลี่ยนแปลงทะเลในกล่อง เมื่อทำให้เกิดคลื่นด้วยวิธีการต่างๆ ในกิจกรรมนี้นักเรียนได้วางแผนและออกแบบทะเลจำลอง โดยการสร้างทะเลจำลองจากวัสดุอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้ นักเรียนทดสอบการเกิดคลื่นจากทะเลจำลองในกล่องที่สร้างขึ้น โดยการเป่าลมจากหลอด การเอียงกล่อง และการเขย่ากล่อง ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนคือ นักเรียนสามารถสร้างแบบจำลองทะเลในกล่องได้ นักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายการเปลี่ยนแปลงของทะเลในกล่อง เมื่อทำให้เกิดคลื่นด้วยวิธีการเป่า เอียงกล่อง และการเขย่ากล่อง พบว่าการเขย่ากล่องทำให้เกิดคลื่นแรงที่สุด กิจกรรมที่ 6 ภาพสะท้อน มีจุดประสงค์คือ เพื่อศึกษาและตรวจสอบผลของการสะท้อนของผิวน้ำแต่ละชนิด ในกิจกรรมนี้นักเรียนได้วางแผนและออกแบบทดลองโดยใช้ทะเลสาบจำลอง จากวัสดุอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้ และทดสอบการเกิดภาพสะท้อนโดยสังเกตภาพสะท้อนจากน้ำใส น้ำขุ่น น้ำกระเพื่อม และน้ำนิ่ง ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนคือ นักเรียนสามารถสังเกตและบอกลักษณะของภาพสะท้อนได้ว่า ยิ่งผิวน้ำสงบนิ่ง ยิ่งทำให้เห็นภาพสะท้อนได้ชัดเจน และพื้นน้ำที่มีสีเข้มมากเท่าใด ก็ยิ่งเห็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากขึ้น กิจกรรมที่ 7 เปียกและเย็น มีจุดประสงค์คือ เพื่ออธิบายผลกระทบของการระเหย ในกิจกรรมนี้ นักเรียนได้วางแผนและออกแบบการทดลอง จากวัสดุอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้ นักเรียนได้ทดสอบโดยการนำผ้าที่เปียกน้ำอุ่นพันที่แขนซ้าย และผ้าที่เปียกน้ำเย็นพันที่แขนขวา เพื่ออธิบายผลกระทบของการระเหย ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนคือ นักเรียนสามารถอธิบายผลกระทบของการระเหยได้ว่า ผิวที่เปียกหรือชื้นจะรู้สึกเย็นกว่าผิวที่แห้ง เมื่อน้ำอุ่นระเหยจะเกิดปรากฏการณ์การทำความเย็นแบบระเหย เช่นเดียวกับน้ำเย็น กิจกรรมที่ 8 การวิจัยเกี่ยวกับพืช มีจุดประสงค์คือ เพื่อศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการดูดน้ำของพืช ในกิจกรรมนี้ นักเรียนได้ช่วยการวางแผนออกแบบการทดลอง และทดลองเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการดูดน้ำของพืช ทดลองโดยนำต้นไม้ที่เหี่ยวมาแช่น้ำแล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลง และพืชชนิดใดต้องการน้ำมากที่สุด ทดลองโดยใช้พืชต่างชนิดกันนำมาแช่ลงในแก้วน้ำชนิดละใบ แล้วสังเกตปริมาณน้ำในแก้วน้ำแต่ละใบ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนคือ นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการดูดน้ำของพืชได้ ทักษะกระบวนการที่เกิดขึ้นกับนักเรียนหลังจากปฏิบัติกิจกรรมทั้ง 8 กิจกรรม ได้แก่ 1. ทักษะทางสังคม คือ นักเรียนรู้จักรับฟังความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนในกลุ่ม นักเรียนรู้จักช่วยเหลือให้ความเคารพซึ่งกันและกัน และสามารถปฏิบัติตามกฎที่ตั้งไว้ได้ 2. ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คือ นักเรียนสามารถวางแผน ออกแบบ และสร้างการทดลอง แก้ไขเพื่อหาคำตอบได้ 3. ทักษะชีวิต คือ นักเรียนวางแผนและดำเนินกิจกรรมด้วยตนเองอย่างอิสระ เรียนรู้การทำงานให้สำเร็จด้วยความสามารถของตนเอง โดยอาศัยความรู้ที่ได้จากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง การดำเนินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการสังเกต การใช้กระบวนการคิด การตั้งคำถามด้วยตนเอง เป็นการวางรากฐานทักษะการเรียนรู้ของนักเรียนในระยะยาว และพัฒนาคุณภาพครู ด้านเทคนิคกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ให้เป็นระบบ ดังเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า พัฒนาทักษะกระบวนการคิด ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง